โอ้ย ตึกร้างในตำนานนะทุกคน พัทยาซิตี้ ไป เราจะไปขึ้นเรือกัน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เขา แลนด์มาร์กนะครับ
หมวกแดงกับแดงต่างหาก
อันนี้ก็ใกล้จะถึงเรือแล้วนะ จะเดินไปขึ้นเรือใหญ่ ปลายทางเกาะล้านนะทุกคน
ห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ มีห้องน้ำด้วยครับเรือโดยสารมีห้องน้ำครับ
มาถึงเรือแล้วนะทุกคน
ขอเหรียญหน่อย
เท่าไหร่นะคนละเท่าไหร่นะ
30
คนละ30 บาท เออ ก็ เป็นการขึ้นเรือครั้งแรก ว้าวเราก็ลงมาที่เรือนะคนละ30 บาทเรือใหญ่ คนละ30 บาทนะครับ โอนเอ็นโอนเอ็นไอ้เหี้ย นี่เรือออกแล้วนะทุกคน ปลายทางเกาะล้านนะ ถึงแล้วทุกคน นี่เราก็ กำลังจะลงเรือแล้ว ถึงแล้ว ยินดีต้อนรับสู่เกาะล้าน คนวางไว้วางไว้แล้ว ยินดีต้อนรับสู่เกาะล้านนะทุกคน เราลงเรือกันก่อน
แล้วใส่รองเท้ามาสูงด้วยนะ
โอ้ หาดสีขาวๆ ไปลงเรือก่อนนะทุกคน
แต่รถมะม่วงแตงโมก็มีจ้ะ อะไรดีครับน้ำเปล่า10 บาทครับน้ำเปล่า10 บาท
ถุงละ20 บาทครับ20 บาท มะม่วงสับปะรดแตงโมครับถุงละ20
ข้าวก็มีนะครับ
บาทครับ
ยำก็มีนะครับ
เอา20 บาทครับ20 บาท
มะม่วงฝากด้วยมะม่วงด้วยนะ สับปะรดมะม่วงแตงโมไหมครับสับปะรดมะม่วงแตงโม20 บาทครับ20 บาทสับปะรดแตงโมมะม่วงครับ
โอ้น้ำเขียวดีนะทุกคน
สับปะรดแตงโมมะม่วงไหมครับ20 บาทครับพี่ ข้าวก็มีขายครับ ข้าวผัดก็มีครับกะเพราก็มีครับ ข้าวมีขายนะครับ สับปะรดมะม่วงแตงโมครับมีนะครับเอาอะไรครับ
ไม่ดีครับ
สับปะรดมะม่วงแตงโมมีขายนะครับสับปะรดมะม่วงแตงโมถุง 20 บาท
ถุงละ 20 บาทนะครับเจ้าเดียวนะครับขาย20 บาทครับ
หมด เอาเบล5 4 3 2 action เอาแบบแจ็คแป๊บโฮดิ <laughs>
เฮียอะไรเอาวิดีโอ สดชื่น ไป
ไปนี่เราก็มาถึงแล้วนะ
จะใส่รองเท้าทำไมวะมาทะเล
แล้ว
ไป
เขาห้ามใส่รองเท้าเหรอ
ไม่ให้ใส่
จริงปะเนี่ย
มึงได้เหยียบแล้วมันก็ได้ขึ้นหัว
เออกว่าแล้วเฮียมึนมาเลย ไปเราก็จะไปเล่นน้ำกันนะทุกคน เลย โอ้ย น้ำมันลงนะมันเลยไกลหน่อย น้ำเย็นดีนะ น้ำทะเลก็สวย น้ำโคตรใสเลย โอ้โห โอ้ ใสจริงนะทุกคนน้ำ อย่างใสอย่างโคตรเลย ก็จะประมาณนี้นะ ถือว่าสวยงามหาดขาวทะเลใส ดีกว่าบางแสนอยู่นะ
เอามาถ่ายนาฬิกา ถ่ายนาฬิกามา
เดี๋ยว
เอาดิจะไปเก็บแล้ว
จะจบคลิปก่อน
ไปเก็บแล้วนะ
โอเค นี่นะครับไปแล้วสวัสดีครับ